วิต หากรับราชการจะได้เป็นใหญ่ มียศถาบรรดาศักดิ์สูง หากค้าขายจะร่ำรวย เจริญก้าวหน้าทำเรือกสวนไร่นาก็ดี มีบริวารมาก ท่านผู้เกิดปีขาลเดือน 8 เดือน 9 และเดือน 10 ตกในตำแหน่งเสือเหลืองธาตุไม้แก่นจันหอมธันวา จะเป็นคนเจ้าสำราญ ชอบสนุกเคหา มีเพื่อนฝูงมาก ไปสารทิศใด ๆ ก็ไม่อดอยากปากแห้ง ไม่ชอบรับราชการจะชอบค้าขาย หรือมีธุรกิจเป็นของตนเองทำเรือกสวนไร่นาจะดีมาก จะมีบุตร มีวาสนาเป็นที่พึ่งพาในยามแก่ชราได้เป็นอย่างดี ท่านผู้เกิดปีขาลเดือน 11 เดือน 12 และเดือนอ้าย ตกในตำแหน่งเสือปลาธาตุไม้จันแดงธันวา รับราชการจะได้เป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองมีอำนาจมาก หากทำเรือกสวนไร่นาจะได้ผลผลิตกำไรดี แม้ทำการค้าขายก็จะได้เป็นเศรษฐี เจรจาพาทีมีอำนาจมีผู้ยำเกรง ท่านผู้เกิดปีขาลเดือนยี่ เดือน 3 และเดือน 4 ตกในตำแหน่งเสือโครงธาตุไม้จอมเขาธันวา